สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะที่พูดคุยกันทุกคลิปเลยนะคะ part ที่เราจะแบ่งนะคะ มีทั้งหมด 3 part ด้วยกันเนาะ part แรกคนมีคู่ตามมาด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดเนาะ เพื่อนๆนะคะ ชาวราศีเมษเนาะหรือว่าทุกๆราศีฝากไว้นิดนึงนะคะ อาจจะต้องเพิ่ม volume นะคะ เสียงนิดนึงเนาะเพราะว่าเสียงกิฟไม่รู้เหมือนกันมันหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่พยายามที่จะฟังนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะในหลูพลังงานของคนมีคู่กันก่อนเลยนะคะ กิฟหงายพลังงานมาแล้ว อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ กิฟรู้สึกถึงความราบเรียบอะค่ะ รู้สึกถึงความนิ่งๆ รู้สึกถึงความไม่ชัดเจนอะไรหลายๆอย่างในการกระทำที่เกิดขึ้นกับคุณและคู่ของคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้สามารถที่จะดูแลคุณได้ สามารถที่จะแบบประคับประคองชีวิตให้ไปแบบด้วยกันได้ เพราะบางคู่บางท่านจริงๆเนี่ย10เหรียญหมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าการสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ หรือไม่การแบบซื้อบ้านร่วมกันเนาะ ฝากเงินร่วมกันเป็นชื่อร่วมกันหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำมาด้วยกันเนี่ย มันกลับกลายเป็นเหมือนแบบ เกิดปัญหาบางอย่างขึ้น แล้วเราไม่สามารถที่จะแบบ ตัดสินใจอะไรใดๆได้ แต่ว่ามันก็มีความอึดอัดใจอยู่ในนั้นเนาะ เราพยายามที่จะเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ พยายามที่จะคอนเน็กกับเขานะคะว่าอย่างเช่นชอบอะไรไม่ชอบอะไรเหมือนเปิดใจรับเขามากขึ้นนะคะ บางคู่บางท่านที่คบกันมานาน กิฟรู้สึกถึงความ เฉยๆน่ะ ราบเรียบไม่ค่อยราบรื่นนะ ราบเรียบก็คือออกแนวนิ่งๆ เงียบๆ สภาวะความสัมพันธ์ก็คือ ต่างคนต่างอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน บางคู่บางท่านอยู่กับชาวต่างชาติหรือไม่อาจจะอยู่แบบต่างถิ่นแดนไกลนานๆมาพบมาเจอกันสักทีนะคะ แต่ยังคงไม่สบายใจอยู่ในบางเรื่องเดี๋ยวเรามาขยายกันนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ ไพ่หงายมาแล้วเป็น10ถ้วยนะคะ บางคู่บางท่านมีในเรื่องของครอบครัวแรงกดดันอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ หรือบางทีอาจจะต้องแบบอยู่รวมกันถึงเวลาย้ายสำมะโนครัวแบบนี้ก็ได้นะ เรียนรู้ครอบครัวเขาครอบครัวเรานะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะชาวราศีเมษนะที่มีต่อคู่ของคุณค่ะ เดี๋ยวกิฟขอพลังงาน4ใบนะคะ8ถ้วยรู้สึกเหมือนท้อใจอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสมหวัง มันผิดหวัง มันเจ็บปวดหัวใจ จนบางทีอยากจะเดินหนีออกมาในบางอารมณ์ คุณอยากได้เขาคนเดิมกลับมาหรือเปล่าคะ กิฟรู้สึกเหมือนคุณพยายามที่จะทำทุกๆอย่างให้มันเป็นเหมือนเดิม พยายามที่จะ ไปกับเขาได้ด้วยการ refresh ความรู้สึกใหม่ กิฟไม่แน่ใจเหมือนกัน กิฟรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันตายไปแล้วอะ ตายไปแล้วในที่นี้หมายถึงแบบไม่มีเรื่องตื่นเต้นมาให้ตื่นเต้น ไม่มีเรื่องอะไรที่มันแบบ มันเหมือนแบบความรักจริงจังมากขึ้น ในลูปความหวาน เอาใจใส่ ดูแล take care กิฟว่ามันน้อยลง คุณอยากต้องการณตรงนี้จากเขานะ กิฟว่านะ การ take action ของคุณนะคะ The Tower นะคะ 2 ดาบ พลังงานเงียบทั้งนั้นเลยค่ะ จะมีการเปิดอกเปิดใจพูดคุยนะคะ The Hierophant บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกการ take action ของคุณจะมีการพูดคุยกับเขาติดต่อสื่อสารหรือว่าข้อตกลงอะไรบางอย่างให้มันอยู่ในลูปที่ เข้าใจกันมากขึ้น สามารถ support ทำให้ความรักมันยังแบบเป็นเฟืองที่มันยังหมุนไปได้ เหมือนรักของคุณมันสนิมเกาะเนี่ยค่ะ ต้องการน้ำมันเฟืองที่จะให้มันหมุนเนาะตามนั้นนะคะ การ take action ของคุณ คุณจะก่อสงครามเย็น สงครามเงียบนะ ไม่ใช่สงครามที่ปะทุปะทะกันเสียงดัง โวยวายนะคะ คุณจะเริ่มจากแรงกดดันอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ มีการตกลงพูดคุยเจรจา ภาษาพาที เขารู้สึกยังไงหรอ พอคุณได้ระเบิดออกมา หรือว่าคุณได้ปลดปล่อยความรู้สึกหรือสิ่งที่คุณนึกคิดอะไรบางอย่างมา คุณก็เบาใจลงมากๆ กิ๊บรู้สึกว่า คุณเก็บอะไรไว้เยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในลูปพลังงานของเขานะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาเนาะ ขอพลังงานไพ่ทั้งหมด4ใบนะคะ วันนี้เป็นไรสับไพ่ติดตลอด บางคู่บางท่านดีลกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกหรือไม่ราศีกันลัคนากัน The Hermit นะคะ เขาค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจอะไรใดๆ แม้กระทั่งกับความรู้สึกของคุณนะคะ เขารู้สึกเหมือนแบบสูญเสียอะไรบางอย่างไปด้วยในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของ การกระทำการแสดงออกอะไรบางอย่างที่ผ่านมาแล้ว คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างฝังจำเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก คิดไม่ได้มองในเรื่องของพลังงานมือที่3หรือคนอื่นเลย คุณกับเขาแค่2คนเท่านั้น ยังไม่ได้มีในเรื่องของการปรับความเข้าใจ ยังไม่มีในเรื่องของการเคลียร์ความรู้สึกอะไรใดๆเนาะ ความสัมพันธ์มันตายเนี่ย มันสามารถปลุก ให้มันเกิดขึ้นได้ มันยังสามารถทำให้รักกันไปได้เนาะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เป็นคนที่พูดมากๆ ต่อจากนี้จะเป็นคนที่นิ่งเงียบมากขึ้น มันประจวบต่อ การ take action ของคุณนะคะ คุณก็พยายามพูดกับเขา แต่ว่าคนนึงพูดอะระบายอะไรออกอีกคนนึงแค่รับฟัง ไม่ได้ปฏิบัติตาม หรือว่าไม่ได้ทำตามอะไรใดๆ ไพ่ขึ้น9เหรียญ 9เหรียญคุณต้องง้อเขา หรือว่าคุณต้องพยายามทำตามเขา คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ เป็นคนที่คิดมาก ขี้น้อยใจ และเอาแต่ใจพอสมควร ถ้าคุณปรับ อะไรบางอย่างแล้ว แล้วมันไม่ดีขึ้น คุณต้องหยุดนิ่งรอดูสถานการณ์ในฝั่งของเขาก่อนนะคะ การ reaction ของเขาค่ะ The Star นะคะ มีการเยียวยานะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ มีการพูดคุยจริงๆ อะ 8ถ้วยเหมือนกัน <laughs> แยกกันนอนอะ แยกห้องกันแน่นอนเลยอะ ดูจากไพ่ 8ถ้วย ความรู้สึกของคุณ การ take action ของเขา 8ถ้วยเจอ 8ถ้วย เป็นความรู้สึกที่มากมาย เป็นความรู้สึกที่เอ่อล้น แต่ว่า ไม่ได้แบบรู้สึกกับมันอีกแล้ว เลยถอย คืออยู่ในเว กิ๊บว่าอยู่ในเวถอยนะ ถอยออกมาจากความสัมพันธ์ อยากจะเยียวยา อะไรบางอย่าง ก็ต้องเริ่มต้นจากการพิจารณาตัวเอง เขาอยากอยู่คนเดียวนะ กิ๊บว่า อย่าว่าแต่เขาเลยค่ะ คุณก็เหมือนกัน มันอยู่ในพลังงานที่อยากอยู่ตัวคนเดียว ไม่อยากวุ่นวายกับใคร ไม่อยากสุงสิงอะไรกับใคร รู้นะ เข้าใจนะ โอเคนะ แต่ ตอนนี้เหนื่อยมากๆเลย อยากที่จะอยู่ในมุมของตัวเอง อยากให้ร่างกายหรือความรู้สึกได้พักผ่อน อยากให้สมองได้พักฟื้นนะคะ กิ๊บรู้สึกว่าเขาน่าจะต้องการเวลาอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะทำข้อตกลงหรือสัญญาใจอะไรกับคุณนะคะ อย่าเพิ่งไปเร่งเขานะ ค่อยๆดูนะคะ เรามาดูไพ่ outcome นะคะ อยากจะเตือนหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษและคณะเมษนะคะ ไพ่ขึ้น9ไม้เท้านะคะ ยังมีบรรยากาศของความอึดอัดนะ ยังไงก็คงได้ กลับมาฮีลใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าต่างคนต่าง ยังรู้สึกผูกพันเนาะ 7ดาบให้ระมัดระวังในเรื่องของ การทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันด้วยนะคะ Justice คือ กิ๊บบอกเลยว่าการกระทำไม่ซื่ออะไรบางอย่างนำผลมาซึ่งความแตกแยกหรือว่าแตกสลายในความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขายังสามารถ keep connect ได้อยู่ แต่ณช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะ อย่าพึ่งนะคะ ประชดประชันอะไรใดๆ คุณกับเขาก็เหมือนกัน คอยดูสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างให้ดีเนาะ เพราะดูเหมือนแล้วมันจะมีในเรื่องของความเข้าใจผิดนะคะ อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ให้ระมัดระวังตรงนี้ดีๆ เพราะมันจะนำพาคู่ของคุณไปสู่การแยกทางในที่สุด พฤศจิกายนเปราะบางนะเมษ ค่อยๆ พิจารณาตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในลูปของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณนะคะ ชาวราศีเมษ ก่อนหน้านี้คุณ ตกหลุมรักคนคนนี้เขาอย่างจัง มีแรงกายแรงใจไปหาทุกวัน มีความสม่ำเสมอ พุ่งเข้าใส่เมษเป็นคนที่ชอบใครแล้วลุยบุกทุ่มเทแล้วเต็มที่ สิ่งที่ไพ่บอกคือเหมือน ยิ่งคุณเข้าใกล้เขา เขาค่อนข้างที่จะนิ่งเฉยในเรื่องของความสัมพันธ์บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีกรกฎหรือชาวราศีมีนนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเราเนาะ อดีตของคุณคือเขาเป็นคนที่นิ่งๆนะ คนที่คุณน่ะเข้าไปให้ความสนใจนะคะ ขออภัยนะ เสียงเขาไม่ค่อยมี คนที่คุณเนี่ยเข้าไปให้ความสนใจเนี่ย คนคนนี้เขาค่อนข้างชัดเจนว่า เขาเป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อนหรือรีบเร่งในเรื่องของความสัมพันธ์ ชอบเอาชนะเหมือนกันคนคนนี้ มีในเรื่องของคำพูด การใช้ภาษา การใช้คำพูดเขาเรียกว่าอะไรนะ อ้อล้อปะ อ้อล้อ เล้าโลม โอ้โลมคุณ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้คนตกหลุมรักเขาง่ายๆนะคะ จะมีในเรื่องของการพูดคุยที่ดีแต่ มันอาจจะยังดีไม่พอสำหรับคุณนะคะชาวราศีเมษคุณต้องการอะไรที่มากกว่านี้ มากกว่านี้ มากกว่านี้ จนทำให้ความสัมพันธ์มันอึดอัด ความสัมพันธ์อึดอัดนะเมษ เหนื่อยอะ คุณหมายใจกับคนคนนี้มากๆ แต่ว่าพอคุยเข้าจริงๆแล้ว คุณรู้สึกว่า ตอนแรกมันก็เหมือนจะดีนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สามารถ take action อะไรใดๆได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากันนะคะ คุณเริ่มนิ่งขึ้นแล้วนะ ชาว ราศีเมษนะคะ คุณรู้สึกว่า ตอนเนี้ยต่อให้คลั่งก็จริง รักก็จริง แต่ถ้า เขาแลดูหยิ่งนิ่งเฉย คุณก็เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี คุณก็รักศักดิ์ศรีของตัวเอง ฉันไม่ตาม ฉันไม่ทวง ฉันไม่ถาม คุณอยากนิ่งๆไป คุณอยากหายหายไปเลยนะคะ หรือไม่คุณไปสืบอะไรบางอย่างมาได้ หรือว่าคุณไปจับไต ไล่อะไรบางอย่างได้ แล้วคุณก็รู้ว่าเขาอาจจะมีแฟนแล้ว ครอบครัวแล้ว โอ้ย my god the High Priestess ค่ะ บอกเลยว่าคนคนนี้ที่คุณดีลอยู่ด้วยน่าจะมีพันธภาระผูกพัน เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย เป็นคนที่มีความลับเยอะ เป็นคนที่ไม่สามารถเปิดเผยสถานะในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ การ take action ของคุณค่ะจะ date จบแน่นอนนะคะ จบแต่ก็ยังคิดถึงอยู่ คุณเป็นคนที่รักใครและรักจริงนะเมษทุ่มเทมากๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้จบแบบขาดขนาดนั้น แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในลูปแบบแอบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ยังไม่อยากที่จะขยับอะไรเข้าไปใกล้ให้มันอึดอัดไปมากกว่าเดิม เอาอย่างนี้ คุณไปตกหลุมรักคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีพันธภาระผูกพันอยู่แล้วนะคะ ตอนแรกมันถึงคลั่งได้ไง สักพักพอรู้ความจริงก็ต้องถอยเนาะ ดีแล้วอย่าไปผูกใจเจ็บหรืออย่าไปผูกกรรมกับใครนะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ยคะชาวราศีเมษ บางทีก็เหนื่อยอึดอัด <laughs> High Priestess นะคะ กิบว่าเขานั่นแหละน่าจะมีในเวของ ภาระพันธะอยู่แล้วนะคะ เขารู้สึกว่าคุณใน healing ความรู้สึกเขาได้นะคะ ตอนแรกอะเขาก็สนใจในตัวคุณแหละ แต่ว่าในเมื่อตัวเขาอะมันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่าง มันมีปัญหาอะไรหลายๆด้าน ที่ยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองให้มันลีนขนาดนั้น The Star บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ ที่คุณเข้ามาดูแลเขาในเรื่องของความรู้สึกในการเยียวยาสิ่งที่เขาขาดหายนะคะ การ take action จะเป็นอย่างไรต่อนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษ The Lovers นะคะ กล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรักในเรื่องของการเข้าหาเนาะ เขายังคงเป็นคนที่ยังไม่ได้มั่นใจ ยังไม่ได้แบบ ที่จะใส่เดี่ยวเข้ามาหาคุณเลย คิดว่าการ take action ในเดือนพฤศจิกายนของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือการเงียบนะคะ คือเหมือนทิ้งระยะอะ หายไป4วัน5วันแล้วทักมาอีกทีนึง มันจะอยู่ในลูปของความสัมพันธ์แบบนี้ ซึ่งคุณไม่ชอบ คุณชอบความสม่ำเสมอ และเขาก็ไม่สามารถมีความสม่ำเสมอให้คุณได้ แต่ปลายเดือนคิดว่าเขาน่าจะมากขึ้นนะ เพราะรู้ว่ากลัวที่จะเสียคุณไปเนาะ แต่เอาจริงๆนะ ต่อให้กลัวว่าจะเสียคุณไป แต่เขาก็ทำเหมือนคุณไม่ได้สำคัญพอขนาดนั้นเหมือนกันนะ The Fool หมายถึงยังไม่จริงจังมากนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าสำคัญแต่ยังไม่มากขนาดนั้น ไพ่ขึ้นอะไร outcome จะมีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจาภาชีในเรื่องของความรู้สึกคำพูดไพ่ขึ้นดาบ บางคู่บางท่านเดียวกับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนั่นเองเนาะ คือไพ่อยากจะบอกหลายๆอย่างมากๆ ดาบเต็มไปหมดเลย พลังงานของการสื่อสารนะคะ สื่อสารอุปสรรคปัญหา ในช่วงเดือนพฤศจิกายนคุณต้องรับศึกหนักนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะเกิดหลายๆเหตุการณ์หลายๆ action ที่คุณต้องรับแล้วมันจะกระทบนะคะ ในส่วนของความรู้สึกของคุณนั่นเองยังไงกิฟเป็นกำลังใจให้นะคะ ช่องของกิฟนะคะจำหน่ายในเรื่องของด้ายแดงด้วยนะคะ เป็นของสิริมงคลเนาะช่วยเกี่ยวเรื่องของการเสริมเสน่ห์การทำให้คนเราสมหวังในเรื่องของความรักเนาะยังไงติดต่อเข้ามาผ่าน Line Official ได้เลยนะจ๊ะ ถ้าอยากได้อะไรยังไงทักมาปรึกษาก่อนได้นะคะ ช่วยให้หลายคนก็สมหวังไปแล้ว หลายคู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในเวของคนโสดกันเลยค่ะ มาค่ะที่รักจ๋าคนโสดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรกับคุณบ้างนะคะ กิฟรู้สึกว่าคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆ ใจดีมากๆ เพราะว่ามีใครบางคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณพองโตนะในเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณน่ะ เหนื่อยกับเรื่องของการงานในเรื่องของความรับผิดชอบที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน และถ้าเจอคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อมากๆ ช่วงนี้คุณจะเจอกับคนหนึ่งคือเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะ 9ถ้วยอาจจะเป็นแบบเพศเดียวกันก็ได้ นะคะ LGBTQ อ่ะประมาณนี้เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผิวสองสีนะคะ ใจดีนะ หรือไม่หน่วยงานวิศวกรแน่นอนชอบความเร็วแต่งรถต่างๆนานานะคะ โอ้คุณได้เจอใครมากหน้าหลายตามากๆ โอ้ยคุณเสน่ห์แรงมากเลยราศีเมษมีแต่คนอยากคุยกับคุณ มีแต่คนอยากทักหาคุณ ความสามารถของคุณเป็นตัวดึงดูดแล้วก็เป็นตัวชี้วัดนะคะ ที่จะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเข้ามาตกหลุมพรางได้ง่ายเนาะคุณจะจริงจังกับใครบ้างไหม คุณเซฟตัวเองมากๆ ยังไม่ได้จริงใจกับใครมา ไม่ได้จริงใจหรือว่าจริงจังกับใครง่ายๆ ขึ้นหนึ่งไม้เท้า คนที่เข้ามาคุณไม่ค่อยชอบนะ ไอ้เมษเนี่ย ไอ้ <chuckles> เมษขอโทษค่ะ ไอ้ราศีเมษเนี่ย คุณเนี่ยจะต้องแบบเข้าไปจีบเขาอะ และดูเป็นคนเรื่องเยอะนิดนึง แต่ว่าชอบไปจีบเขาเอง คุณมีในเรื่องของการคบซ้อนนะคะ คบซ้อนแน่นอน หรือว่าคุยซ้อนแน่นอนนะคะ Temperance อาจจะเจอต่างชาติได้นะ หมอพยาบาลตำรวจนะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับร้านอาหารเครื่องดื่มต่างๆเนาะ ว้าว ชอบมากเลยสินะเธอ โอ้โห รู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกใช่นะคะ แต่ถามว่าคุณก็เป็นคนเรื่องมากล่ะ <laughs> จะเจอคนที่ชอบ จะเจอคนที่ใช่นะคะ คนโสด แต่ถามว่าคุณรับเขาไหม ไม่ค่ะ คุณน่ะมั่นคงกับตัวเองแล้วล่ะ คุณอยากหาคนมาเติมเต็ม ไม่ได้อยากหาคนที่จะเข้ามามีปัญหาด้วยในอนาคต เอาเป็นว่า เมษคุณอาจจะยังไม่ได้มีใคร แต่ว่าคนถูกใจจะมาในเดือนพฤศจิกายนแน่นอน ยังไงก็ลดอีโก้ลงหน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดคนดีๆเนาะ อ่ะ กิ๊บไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ